เลย ขอเป็นบุญตาหน่อย ทุกคนหนูถือไลฟ์มา3 ชั่วโมงแล้วนะเวอร์ปะ2 ชั่วโมงแล้วมั้ง เดี๋ยวกดให้ได้ ถ้า1 million จะอยู่จนกว่าจะ ไอ้นี่เลย ขอแบบ 1M ให้เป็นบุญตาหน่อย ขอบคุณนะคะที่ช่วย ขอบคุณมากเลยค่ะ จะมีกำลังใจถือแบบไม่บ่น ถือต่อไป ทุกคนก็ช่วยเคาะหน้าจอหน่อยค่ะ คือขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวพลิกกล้องให้ดูนะคะ อุ้ย300,000แล้ว300,000แล้วอุ้ยจะได้เห็น 1M เป็นบุญตาละ เป็นบุญ account ละ ดีนะคะ ดีๆนะคะถ้าทุกคนช่วยกันมันเร็วนะคะ6,000 คนน่ะ ดีๆนะคะ ดีๆนะคะ อุ้ย400,000แล้วว่าเลิศอ่ะ รักแห่งสยามปะ รักแห่งสยาม อุ้ยจะ500,000แล้วอ่ะ เลิศอ่ะ เป็นบุญ account ไอคิวมาก นิวล็อกและ เป็นบุญ account ไอคิวมากเลย น่ารักค่ะ500,000แล้ว500,000ละ
ได้ไหม
กบยิ้มเยอะๆหา ยิ้มกว่านี้เป็นตัวตลกของครูตลับแล้วนะคะ
ครับ
อุ้ยตกใจ อ่าฮะ พี่พีทมีคนเมนว่าพี่ผู้ชายเขาเป็นข้าราชการเหรอ น่าจะเป็นคนไม่ได้ติดตามตลกอ่ะ600,000แล้ว600,000แล้วอุ้ยน่ารักก็ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ ซับแคนดิด
เขาไม่เห็นสิ ดูไปข้างในเลยอะไรเขาไม่เห็นแก้วเลย ไม่เห็นเนี่ย เราเห็นแก้วเหรอไม่ขอโทษถ่ายไม่เห็นแก้วเลย
คนดูเพิ่มเรื่อยๆ เพราะว่าทุกคนช่วยกดใจไง วิจะ 1M แล้วว่า
โอเคงั้น
เลิศอ่ะ
คนมันออกมาจาก
เดี๋ยวจะแคปเอาไว้เป็นบุญกะลาหัว ว่ามีวันนี้ได้เพราะทุกคน เข้าใจยัง อย่าลืมว่าเคยมาจากรากดิน มี 1M ได้เพราะทุกคนอะไรเงี้ย พี่พีคือหน้า18มาก
กลับประเทศไปแล้ว
คิวคนดีจัดให้ พลังโซเชียลไม่อยากให้วาง
ไม่นั่งถ่าย
ใกล้แล้วคนดูจะ 8,000 แล้วจะ 8,000 คนแล้วนะ
เอาไป
ทุกคน หนูแค่มัดผมอะเราเป็นคนปล่อยผมทุกวันอะมัดผมหนูยังปวดหัวเลย
ร้อนด้วยนึกออกปะ
ใช่ อุ้ยจะ1 ล้านแล้วรอดอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าพี่พีเดินทาง ทางเขาเรียกอะไรทางยาวๆที่เขาไว้เดินผ่านแบบเขาเรียกอะไร
ทำไมเราไม่เดินไปฝั่งจุฬาหรอ
ตรงนี้สวย ไปนั่งบนตรง
ได้
แต่ไม่ได้ให้รถวิ่งนะนั่งถ่าย ไป
ใช่แต่ตุ๊กก็สวยเลย แล้วก็
แล้วเราจะขึ้นไปอีกปะ
ขึ้น
เปลี่ยนรองเท้าปะล่ะ
ขึ้นลิฟต์ คนเหมือนกันนะเนี่ย
เอาใหม่ที่พูดว่าอะไรนะคะ อุ้ย1 ล้านแล้วขอบคุณนะคะไม่บ่นละ เดินต่ออุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ Thank you very much so much right now. Thank you tea time. Thank you all around. Thank you thank you Thank you teacher ขอ2 ล้านเลยเกรงใจละเริ่มเกรงใจละได้คืบเอาศอก 1.1 ก็โอเคละค่ะ
เดินไม่จุงเมียเลยว่ะ
อุ้ยเรียกเมียเลยเหรอคะเนี่ย แรงเกิน คนดู 7,000 มาเรียกเมียได้ไม่ได้นะคะพี่คิว เลิศ เขาบอกว่าพี่เลขาเบาได้เบา พี่เลขาพูดถูก อ๋อ ไป3 ล้านแกฉันเกรงใจละ ไม่แต่ถ้าใครจะกดให้อยู่ก็ยินดีค่ะแต่ว่าไม่ขอแล้ว เกรงใจเกรงใจ1 ล้านก็เลิศแล้วล่ะค่ะ happy ไหนขอดูหลังกล้องหน่อย
ผมว่าก็ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้ไหม
อุ้ยดีดี
คุณคิดว่าโอเคไหมฮะ
แต่หนูว่าถ้าเป็นแบบหน้าตรงก็สวยแบบเห็นว่า
จัดเลยถ้าจัดเลย
ไม่เลยเอาก่อนละค่ะคันต้องคันหน้าสุดปะ
คันหน้าสุดเหรอ
แต่ว่ายังไง แต่เข้าไปนั่งก็สวยนะ
เข้าไปนั่งเหรอ่ะ คิวบอกให้เข้าไปนั่งโอเคได้
แล้วก็อยากได้หน้าข้างหน้าด้วยอ่ะ ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ย ใช่
ไม่ต้องเข้าไปนะคือออกมาอยู่ข้าง
ระวังเลอะนะครับพี่
ระวังกระโปรงเลอะนะ
ระวังเลอะล้อนะ
มันบังหมดปะหรือว่ามันได้อยู่คะ หรือต้องยืนริมข้างๆหน่อยไหมคะถ้าอยากให้เห็นหน้ารถอะ ไม่ใช่พี่บุ๋มกับพี่พีต้องยืนลงมาตรงนี้ปะอยากให้เห็นหน้าตรงนี้ด้วยมันเห็นตรงนี้ได้ปะคะ เอาประมาณเนี้ยเนี่ย เอออยากให้เห็นมุมหน้ารถ
ระวังกาแฟ
ไม่แปลก
ได้ปะ
Feel Miss Universe ไหนหนูขอดูหน่อย ไม่แย่เห็นไหมล่ะสวยไม่แปลก
ไม่แปลกใช่ไหม
ไม่แปลกก็ได้อยู่ ได้
ก็ได้อยู่นะ ก็ได้ไหม
ได้
ได้ไม่ได้พูดเลย เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบอีกคนดูอยู่7,000 คนเลยนะ
เหลือ 5,000 แล้ว
5,000
ไม่ได้พูดเลย
ไม่ได้พูดเลย โอ้สวีทมากเลย
ต้องขึ้นไปนั่งแล้วหันหลังอ่ะหันหน้าออกทางนู้นอ่ะ
เขามันไหลได้อะ คิวก็ไหลแล้ว
เอียงเอียงโชกดี รถ จะขึ้นเหรอ ได้หมด
ขึ้นขึ้นขึ้น ก็คันนี้ไงไหลปะ
balance
คันนี้ไหลไหม ไหนลายพี่บูมถ้าเกิดว่าขึ้นไปนั่งมันจะไหลไหมคะก็ได้ใช่ไหมคะได้อะคันนี้คันนี้ค่ะ
แต่ว่านั่งแล้วมันแล้วแต่เลย
ลำบากปะ ไม่ถ้าขึ้นลำบากก็ไม่ต้อง เออเพราะมันถกไม่ได้ แต่ไม่ต้องหรอก
ได้แค่ตรงเนี้ย
เอออย่างนี้ก็ได้อะแล้วพี่พีทยืน เอออะ
ขับไหมล่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยวหาว่าไม่ถูกว่า
อุ้ยซับแคนดิดหลังเลนทำเล่นนะคะ เอเค
สว่างไปว่ะ
ซับแคนดิด อุ้ยสวยนะเนี่ย อุ้ยเราก็มีฝีมือนะคะพี่คิวทำเล่น
พอสมควรครับ
จริงๆ นิเทศจุฬามาดูงานแล้วนะคะเนี่ยเอา แปลกๆ ฮัลโหลค่ะพี่เกด ค่ะคุยได้ค่ะพี่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่แล้วพี่เกดยังไม่มีภาพแบบเป็น official ก็จะมีแต่ไลฟ์สดเมื่อเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ เออพระเทพค่ะพระเทพ ใช่ค่ะ โอ้วันนี้ค่ะแต่ว่าเนี่ยเวลาไม่แน่ใจอ่ะพอดีว่าหลายคู่ ใช่ใช่ เออเดี๋ยวพี่พีทเราจะลงรูปกี่โมงคะนักข่าวโทรมาถามเขาอยากได้รูปภาพ official อะไรเงี้ยหนูเลยบอกว่ายังไม่ได้ถ่าย
วางเหรอต้องรอวางส่งให้
อ๋อต้องรอวางส่งให้ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นักข่าว
ภาพถ่ายเล่นวันนี้ใช่ไหมคะ
ผมเลยเดี๋ยวจัดการให้
อะไรนะ ภาพถ่ายลงยัง น่ะกำลังถ่ายกันอยู่ค่ะพี่เกดตอนเนี้ย
ที่แล้วเลย
ใช่ พี่คิว แกล้งหนูแล้วอ่ะ อุ้ยสวยนะ เอาแต่ละคน
จับมือแบบเมื่อกี้
เออ มันห่างไปนิดนึงอะค่ะขอขยับตัวเข้ามานิดนึงโอเคเอาแค่นี้ใช่ช่องว่างมันเยอะเกินคุณนะรอด ไว้ขนลุกนะคะ ดีๆนะคะขนลุกนะคะ ขนตั้งเลยเวอร์ ทำถึงเกินคุณนะจริงค่ะขนลุกนะคะ ขนลุกสู้เลยเมื่อกี้ ไว้ใจ 1.5 แล้วว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย ค่ะ เป็นบุญเกียรติ กลาช่องมาก ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แสงสวย BOBYMON เอาน้ำป่ะคุณแม่ Is water hot drink water ก่อนคุณแม่ มีได้มุสาวา
ไม่ได้ผู้สาวอ่ะ
คำสัน เพียงวิบ ชีโตวาตาวาโตวาพี่คิวหยุดถ่ายดูตอนนี้เลยเอาสี่สู้กัน
ไม่ได้ผู้สาวอ่ะ ทำสอง
เพียงวิบ ชิโตวาตาวาโต เคยฟังไหม เคยฟังไหมคะ
อ้าวโหหมดตบยุคแกคุณบุตร
โหพี่คิว
พี่คิวแบบเธอสะบัด เธอสะบัด ไม่เคยฟังจริงเหรอ
ไม่เคย
มีได้มุสาวาปึ้ง
ฟัง
เอาไม่เคยเหรอ
ไม่เคยได้ยัง
อะไรไม่เล่น TikTok กันเหรอ
นี่แหละคนแรก
วันที่แพ็คของ
เพลงใหม่ชื่อเพลงว่าอะไร
อะไรอะ
เพลงใหม่ที่ครูร้องอ่ะ
ใครร้อง
ที่คิวร้องเพลงใหม่ล่าสุดเนี่ยอีกเพลงหนึ่งอ่ะ
ฉ่ำมาเหรอ เพลงไหน
มีพี่ข้างหลัง
ขอบคุณที่ไลค์ขอบคุณเช่นกันค่ะที่ช่วยเคาะใจนะคะ เสียงน่ารักดีโกหก
ไม่ได้ผู้สาวอ่ะ
โอ้ยหนุ่มตีที่จริงใจ
คิวสวยสุดๆถ้าใครถามว่าหนูไม่มีแหวนเพราะว่าพี่คิวนะคะเอาแหวนไปทำให้อยู่
เขาเอากล้อง
อ้าวพี่พียังไม่ให้ด้วยซ้ำ
ว่าไงที่บอกไงอ๋อ
แม่ถามด้วยบอกว่าพี่คิวเอาไป
หนุ่มตีที่จริงใจอุ้ย
ไปเราไปไหนต่อ
ที่แบบชอบพี่คิวปะเนี่ยเขามีแฟนแล้วเนาะ
บาปนะคะ ผมพูดจา
ไปก่อนเลย
ไปค่ะ เขินแหละชีคิวเลิกเขินก่อน ซับแคนดิด ขณะนี้